อ่ะทีนี้มาอีกเรื่องหนึ่งฮะนอกเหนือจากเรื่องของนายแอลแล้วก็เกี่ยวข้องกับยาเสพติดเรื่องนี้ก็ต้องปราบปรามถ้าคุณเข้ามาอย่างผิดกฎหมายนะครับผม
โดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องของแรงงานข้ามชาติที่เป็นเข้ามาโดยผิดกฎหมายนะคะล่าสุดค่ะตำรวจทางหลวงได้ขับรถไล่ล่าขบวนการขนแรงงานข้ามชาติบนถนนทางหลวงนะคะในพื้นที่จังหวัดพิจิตรที่สุดแล้วจับกุมได้ยกแก๊งค่ะ28 รายค่ะ
ล็อกเลยล็อกเลยคันหลังเนี่ยรถตู้เนี่ยอยู่นี่ เอาเลยปั๊มโอเคโอเคนี่ครับชิดซ้ายนี่ครับ
เป็นภาพช่วงที่ตำรวจทางหลวงตำรวจปคมแล้วก็ตำรวจกองปราบปรามได้สนธิกำลังสกัดจับเครือข่ายลักลอบขนแรงงานต่างด้าวที่ผิดกฎหมายรายใหญ่นะคะหลังจากที่เจ้าหน้าที่เนี่ยสืบทราบมาว่าเดี๋ยวจะมีการลำเลียงแรงงานจากภาคเหนือเข้าสู่พื้นที่ภาคกลางการจับกุมครั้งนี้เจ้าหน้าที่ได้เฝ้าระวังบนเส้นทางหลวงหมายเลข117สายพิษณุโลกนครสวรรค์ค่ะช่วงอำเภอวชิรบารมีจังหวัดพิจิตรจนกระทั่งพบรถยนต์ต้องสงสัยจำนวน3คันขับตามกันมานะคะด้วยความเร็วสูงแล้วก็มีลักษณะบรรทุกน้ำหนักเกินแบบผิดปกติจึงให้สัญญาณหยุดรถเพื่อขอเข้าตรวจค้น โดยจากการตรวจสอบภายในรถทั้ง3คันพบแรงงานต่างด้าวชาวเมียนมารวมทั้งสิ้น28คนทั้งหมดไม่มีหนังสือเดินทางหรือเอกสารการเข้าเมืองที่ถูกต้องตามกฎหมาย โดยจากการสอบสวนเบื้องต้นค่ะกลุ่มแรงงานเนี่ยรับสารภาพบอกว่าได้ติดต่อผ่านนายหน้าเพื่อเข้ามาทำงานในประเทศไทยลักลอบเข้ามาตามเส้นทางธรรมชาติแล้วก็พักคอยอยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่ก่อนจะนั่งรถยนต์มุ่งหน้าสู่พื้นที่ภาคกลางเพื่อจะไปทำงานต่อในพื้นที่จังหวัดพิจิตรและก็จังหวัดใกล้เคียงโดยต้องจ่ายค่าหัวนะคะเขาจ่ายรายละ 8,500 บาทจ่ายให้กับกลุ่มนายหน้าเจ้าที่จึงได้ควบคุมตัวผู้ต้องหาทั้งหมดพร้อมกับของกลางเป็นรถยนต์3คันนำส่งพนักงานสอบสวนสภ.วชิรบารมีดำเนินคดีตามกฎหมายหลังจากนี้ก็จะเร่งขยายผลเพื่อทลายขบวนการค้ามนุษย์ที่อยู่เบื้องหลังซึ่งเชื่อว่าน่าจะเป็นเครือข่ายที่มีการทำงานอย่างเป็นระบบทั้งการจัดหาแล้วก็การขนย้ายแรงงานข้ามชาติค่ะ
เกมจบคนไม่จบ ไฮไลท์จัดเต็มแบบไม่ตัด ครบทุกช็อตสำคัญในสนาม ดูต่อได้แล้วที่แอป Monomax